เราไปจะชนแล้วแปะ โยโรทุกคนนะครับวันนี้กับ Filllykung นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว mod PokeCycle Mod นะครับ ซึ่ง <coughs> เป็น mod จักรยานของทางเอโปเกมอนนะครับ ซึ่งใครที่เคยเล่นโปเกมอนก็น่าจะรู้ดีนะครับว่าไอไอคน <laughs> ไอพระเอกมันชื่ออะไรไม่รู้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ดูมาประมาณเออ ราวราวเออสิบสองปีได้แล้วนะครับ ก็ไม่รู้มันชื่ออะไรชื่อแอชแอชมั้งถ้าจำไม่ผิดไม่รู้ดิเออจำไม่ได้ นะครับ ก็ ไอตัวเนี้ยคือมันเป็นมันจะก็เป็น mod จักรยานของโปเกมอนที่ fan-made เขาทำมานะครับ ซึ่งเรามาดูกันเลยนะครับ ซึ่งไอเนี้ยจะมีสองสี ก็จะมี ไอ Acrobike กับ <coughs> เออ Mash Bright Bike นะครับ ซึ่งถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นของคนละตัวละครหรือเปล่า ไม่แน่ใจจำไม่ได้เลย ไม่ได้ดูมาสิบสองปีแล้วลืมหมดละนะครับ ซึ่งมาดูอย่างแรกเลยครับ Acrobike วิธีการสร้างนะครับ ก็ ใช้ Bicycle Handle Bicycle Wheel Bicycle Seat แล้วก็ Bicycle Frame ซึ่ง Wheel เนี่ยใช้สองล้ออยู่แล้วนะครับ เป็นจักรยานสองล้อ ธรรมดานะครับ ซึ่งมาดูอย่างแรกนะครับ ซึ่ง Bicycle Handle <coughs> ไอไอที่จับหรือว่าเรียกว่าที่จับเนี่ย ก็จะใช้ iron สี่อันกับ leather สองอัน นะครับ แล้วก็ <coughs> ที่นั่งก็จะใช้ leather wool สีอะไรก็ได้แล้วก็ iron นะครับ แล้วก็เรื่องล้อก็จะใช้ไอ spoke กับไอ วูสีดำนะครับ ซึ่ง spoke เนี่ยสามารถ craft ได้โดยใช้ iron ห้าอันวางเป็นแนว pattern แบบกากบาท นะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือ bicycle frame นะครับ จะใช้ iron หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกอันด้วยกันนะครับ ก็จะแล้วก็เอามาประกอบรวมกัน แล้วก็ใส่ไอ <coughs> orange dye ออกมา ซึ่ง orange dye ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าผสมสีกันยังไง <coughs> นะครับ ซึ่งมาดูอย่างแรกกันเลยนะครับ เอ้ย <coughs> เอาอย่างนี้ดีกว่า March Bike ก็คือประกอบเหมือนกันแต่แค่เปลี่ยนเป็น lapis เฉยๆนะครับ แล้วก็จะมี เรื่อง bicycle tool นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เอาไว้ซ่อมซ่อมพวก ไอจักรยาน wrench screwdriver แล้วก็ hammer นะครับ ซึ่ง ไอ bicycle tool เนี่ย คือแบบเหมือนรวมสามอย่างเข้าไปเลยอ่ะ คือรวมเข้าไปแล้วก็ใช้แบบกึกกึกกึกซ่อมซ่อมซ่อมไปเลยนะครับเพิ่งจะมี hammer screwdriver แล้วก็ wrench ซึ่งไอประแจเนี่ยอ่า wrench นะครับ ก็จะใช้ iron สามอันแล้วก็ stick หนึ่งอัน <coughs> นะครับ แล้วก็ hammer ก็คือค้อนใช้ <coughs> ใช้ iron สี่อันแล้วก็ stick นะครับ โอ้รู้สึกปวดหัว นะครับ แล้วก็ screwdriver ก็จะใช้ iron สองอันกับ stick หนึ่งอัน นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือสามอันนี้ แต่ที่จริงก็ใช้แยกได้นะครับ แต่ว่าแค่ durability มันจะน้อยนะครับ ซึ่งมาดูอย่างแรกกันเลยนะครับ มาดูไอ ไอ Acrobike กันก่อนนะครับ ซึ่งเวลาจอดมันก็จะจอดเอียงเหมือนแบบว่าเออคุณมีขาตั้งตั้งเอียงไว้อะเราขึ้นไปนะครับ เราลองเลี้ยวอ่ะปื๊ดอันนี้ผมเลี้ยวนะครับเออมันก็จะเปลี่ยนมุมมองกล้องนะครับ อ่าโอ้มองฟ้านะครับ ซึ่ง เวลาเราขับชนนะครับ สมมติหมูหมูปุ๊บอ่าขับชนนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าเลือดของจักรยานเนี่ยมันลดลงคุณก็ต้องกดเมาส์ขวาแล้วก็ไอ้ durability มันก็จะลดนะครับ แล้วก็มันก็จะกลับ <coughs> มาเหมือนเดิมถ้าสมมติผมชนบ่อยนิดนึงอะสมมติผมชนอะไอ้นี่ แล้วก็วัวตัวนู้นอีกปุ๊บอ่ะ e นะครับ กดเออใช่กด space bar <laughs> จักรยานกระโดดได้นะครับ ถ้ากด space bar นะครับ <laughs> ปุ๊บอ่ะลงจอดนะครับ ก็จะเห็นนะครับ คุณก็อ่ะกดเมาส์ขวา อันนี้ก็จะใช้ซ่อมแบบอ่าจากมันก็จะลดเป็นหนึ่ง durability นะครับ ซึ่งแนะนำว่าเออถ้ารู้ว่าเออมันใกล้แตกแล้วก็ให้ซ่อมไปนะครับ ถ้าคุณจะนะครับ ถ้าคุณจะใช้ไอเนี่ยจริงๆนะครับถ้าสมมติสองอันปุ๊บปุ๊บอ่ะอันนี้ก็จะเสีย R สองครั้ง เพราะว่ามันจะให้เลือดไม่เท่ากันนะครับส่วนส่วนอันนี้คือเยอะเท่าไหร่ก็ได้นะครับ คือกดซ่อม กดซ่อมทีเออเลือดมันก็จะเต็มเลยนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของไอตัวตัวซ่อมนะครับมา เราอย่าเพิ่งมาพูดเรื่องตัวซ่อมมากนะครับ เรามาดูเรื่องจักรยานถ้าสมมติคุณตีก็จะเหมือนม็อบนะครับ เลือดก็ค่อยลดปุ๊บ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 แปกก็ตายไปนะครับ ก็มันก็จะสุ่ม drop ชิ้นส่วนออกมาก็คือ มันจะสุ่ม drop ไม่เหมือนกันทุกๆครั้งนะครับ คือ <coughs> มันจะสุ่มไอ้พวกเนี้ยสักอันหนึ่งอ่ะเอ้ยไม่ไม่ใช่สักอันหนึ่งบางทีก็สี่อันบางทีก็แบบทั้งจักรยานบางทีก็แบบเออมาชิ้นนี้กับชิ้นนี้อะไรแบบเนี้ยนะครับ <coughs> แล้วก็ต่อไปก็คือ Mush Bike นะครับ ซึ่งมาเราลองขับเราลองอา game mode ศูนย์นะ game mode ศูนย์อ่ะ เราลองขับก็จะเห็นนะครับว่าเลือดเลือดของจักรยานมันมีเท่านี้ปุ๊บนะครับลอง <coughs> เฮ้ย <coughs> ไปชนดิปุ๊บอ่ะโอเคปุ๊บตรงนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะดูถึกหน่อยนะครับ ก็จะถึกนิดหน่อยนะครับสำหรับ <coughs> ไอตัว Mush Bike นะครับ ก็เป็นแบบไต่เขาวันนี้ก็คือปุ๊บปุ๊บปุ๊บไต่เขาได้ว่ายน้ำได้ด้วย <laughs> ว่ายน้ำได้ด้วยนะครับ <laughs> เราเล่น อันนี้เราเล่นเราเล่นเราเล่นนะครับ ก็ Mush Bike เนี่ยก็จะถึกหน่อย แล้วก็ถ้าตีเนี่ยอ่ะถ้าตีก็จะใช้เวลาก็เยอะกว่านิดนึงครับปุ๊บอ่า แล้วก็จะสุ่ม drop ชิ้นส่วนเหมือนเดิมนะครับอ่ะ <coughs> แล้วก็ลองเอาออกไปนะครับ ก็หมดกันแค่นี้นะครับสำหรับ mod ไอ้ PokeCycle นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กด Favorite และอย่าลืมคอมเมนต์นะครับว่าไอตัวพระเอกของเรื่องนี้มันชื่อว่าอะไรนะครับผมจำไม่ได้ <laughs> ง่ายเหตุผลง่ายนิดเดียวนะครับ แล้วก็ขอทำการจบคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ